นะฮะตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับผมก็วันนี้เราได้รับคำถามจากทางบ้านมาเยอะมากเกี่ยวกับพี่ครับผมเพิ่งเริ่มเล่นเกมนี้พี่ผมต้องทำยังไงบ้างพี่ผมอยากจะหาตรงหาตังยังไงบ้างนะผมซึ่งวันนี้เราจะมาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการเอ่อเขาเรียกไงการหาเงิน M นะฮะอ่าคือต้องบอกก่อนว่าเกมนี้ถ้าจะพูดกันจริงๆก็คือเป็นเกมที่ค่อนข้างเป็น Pay to win เลยน่าจะประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อารมณ์ประมาณว่าถ้ามีเงินเยอะก็จะชนะแต่ว่าแน่นอนครับอีก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นสายขยันก็ยังคงอยู่ได้เหมือนเดิมนะครับอันนี้เราต้องยอมรับความเป็นจริงก่อนนะว่าการที่เราเติมเกมเข้าไปนะผมมันสามารถทำให้เราเทพขึ้นได้ค่อนข้างง่ายนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่มีงบน้อยหรือคนที่เป็นสายฟรีเลยอาจจะอยู่ยากนิดนึงนะครับแต่ว่าอยู่ได้นะครับอยู่ได้เลยทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาพูดวิธีการหา M กันนะครับผมแต่ว่า เอาเป็นฉบับของ <coughs> ค่าค่าเฉลี่ย standard กลางๆแล้วกันนะครับสำหรับคนที่มี M ด้วยแล้วก็ไม่มี M ด้วยนั่นเองนะครับผมอ่ะเริ่มต้นกันเลยตอนนี้นะครับผมเนื่องจากว่าตอนนี้เหมือนมีอาชีพใหม่เข้ามาก็คือเจซูโม่ของเราเจซูโม่โนหนึ่งนะผมซึ่งทำให้การลงดันแล้วก็ skill ของสายอื่นๆถูกมากวันนี้เราจะไม่ได้อวยซูโม่นะเพื่อนๆวันนี้เราจะไม่ได้มาอวยซูโม่นะครับเราจะมาอวยในเรื่องของอาชีพอื่นกันเพราะอะไร <coughs> คือต้องยอมรับว่าตอนนี้พอซูโม่เข้ามาครับ skill อาชีพอื่นก็คือถูกลงเยอะมากอย่างจูโดอย่างเงี้ยอย่างจูโดครับบวกแปดเนี่ยผมเคยซื้อมา skill ละพันนะเพื่อนๆตอนนี้ skill หนึ่งอ่ะบวกแปดอ่ะจะอยู่ประมาณห้าร้อยอ่ะถูกมากครับทำให้ งบประมาณในการทำในเรื่องของของต่างๆหรือการแบบจับต้อง skill เรามันมีโอกาสที่จับต้อง skill ที่แบบเป็นบวกแปดเอาจริงนะแค่บวกเจ็ดบวกแปดก็สบายบวกเจ็ดตอนนี้ประมาณสองร้อยมั้งแล้วก็บวกแปดเนี่ยประมาณสักแถวๆอยู่เลยประมาณสักเอ่อสี่ร้อยห้าร้อยประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ทีเนี้ยตอนเนี้ยเด็กๆปิดเทอมเยอะนะครับผมใครก็แบบเอออยากจะเล่นหาตังหาอาชีพเสริมหรือแบบหารายได้เพิ่มเติมเข้าครอบครัวเนาะก็แนะนำครับอันดับแรกสิ่งสิ่งที่เราต้องลงทุนก็คือในเรื่องของ skill ก่อนมันเป็นจังหวะที่เหมาะเจาะแล้วก็เป็นจังหวะที่ดีมากๆครับที่เราจะมาทำการลงทุนนะครับผมก็คือมีการซื้อ skill เข้ามาในตัวเองนะครับผมไม่จำเป็นต้องเป็นซูโม่ก็ได้นะเพราะว่า skill ซูโม่ก็ถามว่าแพงไหมก็ แอบแรงนะ skill ซูโม่เนี่ยผมมองว่าแอบแรงแรงไปหน่อยนะผมจริงก็มันก็แล้วแต่แหละผมผมมองว่าซูโม่เนี่ยมันมันความต้องการมันเยอะนะครับผม skill ซูโม่เนี่ยความต้องการมันเยอะคนนิยมเล่นเยอะมันก็ทำให้ skill มันแพงก็เป็นเรื่องปกตินะครับเน้นนะครับ skill ซูโม่เนี่ยเรื่องเอ่อค่าสกง skill มันเป็นเรื่องปกติเลยแต่ทีเนี้ย สายที่วันเชียร์นะครับผมถ้าลงถ้าเป็นแบบในเรื่องการลงดันนะ วันเชียร์อยู่ทั้งหมดสองสายด้วยกันก็คือจูโดแล้วก็ฮับจูโดนะครับผมอ่าถ้าเป็นจูโดเนี่ยผมเล่นส่วนตัวผมเล่นผมรู้สึกว่าจูโดมันเล่นง่ายมันสแปมง่ายอะไรหลายๆอย่างมันง่ายตอนนี้จูโดนะครับผม skill บวกแปดนะเพื่อนๆราคาตอนนี้เยจูอยู่ประมาณสักแปดร้อยเออประมาณสี่ร้อย ห้าร้อยประมาณนี้ซึ่งเราสามารถเอามาลงทุนได้นะผมอ่ะอ่ะอย่าง E เนี่ยประมาณ สิบ เอ็ม นะค่าเฉลี่ยประมาณ สิบ เอ็ม นะแล้วก็เอ่อตัวของลงดีอย่างเงี้ยลงดีอันนี้ผมจะยกเคสเป็นจูโดซะเยอะนะครับเพราะว่าส่วนตัวว่าเล่นจูโดด้วยนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าจูโดมันเล่นง่ายนะครับผมอ่ะก็ถ้ารวมกัน skill รวมๆกันเนี่ยถ้าได้มาราคาถูกๆเนี่ยบวกแปดคุณจะได้มาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับคุณลงทุน skill ไปก่อนเลย หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับนี่นะฮะก็อย่างของวันเนี่ยมันซื้อแบบบวกแปดมาเนาะตอนนี้นะครับผมเซ็ต ทีเนี้ยเรามาลงทุนในเรื่องเซตกันบ้างครับเซตเนี่ยถ้าเป็นตัวของการประมูลนะครับเราไปหาช่องก็ได้บางช่องก็จะมีการประมูลช่องพี่ปิมช่องพี่นิวอย่างเงี้ยหลายๆช่องที่มีการประมูลกันก็เราจะลองไปดูประมูลว่าเอ้ยเซตลิงเซตลิงครบเซตเนี่ยราคาเท่าไหร่ประมาณนี้เพราะว่าการที่เราไปดูของประมูลเนี่ยมันจะได้ราคาถูกกว่าราคาตลาดนะครับถ้าเป็นราคาตลาดลิงบวกเจ็ดอปกติเนี่ยตอนนี้จะอยู่ประมาณ rate สักประมาณ แปดพัน นะครับแล้วก็ถ้าเป็นประมูลจะอยู่ประมาณโอ้ เจ็ดพัน ก็มีอ่ะบวกเจ็ดอครบอ่ะโหแบบถูกมากนะครับผมซึ่งผมมองว่าการที่เราลงทุนในเรื่องของเซตเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆนะเพราะว่าถ้าลงทุนเซตปั๊บเรามี e special เรามีในเรื่องของ skill แล้วเนี่ย skill เพิ่มไปหนึ่งระดับเนี่ยเวลาเราทำอะไรต่างๆมันก็จะทำง่ายขึ้นนั่นเองครับทีนี้ตัวของ อ่าถ้าเป็นฝั่ง normal เอาพูดง่ายคือฝั่งเซตเนี่ยราคามันไม่แรงแล้วราคาจับต้องได้ราคาน่ารักชิโนบิเอยพงไพเอยผสมเก่าเอยอะไรต่างๆเนี่ยราคามันจับต้องได้ราคามันน่ารักนะครับผม แล้วก็ต่อมาของแคสของแคสก็อันนี้ตามงบของแคสเนี่ยจริงๆก็ลองไปดูคลิปหลายๆช่องได้อาจารย์ไอสูเองผมเองหรือหลายๆช่องที่มีการทำคลิปเกี่ยวกับแนะนำของแคสไปซึ่งราคาของแคสตอนนี้ราคาถูกมากนะครับถ้าไม่นับกางเกงวันแม่นะกางเกงวันแม่นี่ to the moon จัดนะครับผมก็ผมมองว่าตอนนี้ของต่างๆมันเป็นอยู่ในช่วงแบบขามันลงราคามันไม่ได้แรงมากราคามันจับต้องได้ครับมันทำให้ถ้าเราจะมาลงทุนกับเกมนี้หรือจะมาเล่นเกมนี้นะครับผมผมมองว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่เหมาะสมมากๆเพราะว่าเอ่อเรื่องการเทขาย skill ด้วยเรื่องสกิเรื่องของต่างๆเนี่ยมันราคาถูกคนก็แบบเฮ้ยเป็นจังหวะที่ดีในการที่เราทำตัวเพราะว่า M ตอนนี้ M ราคาไม่ได้ตกนะเพื่อนๆ M ราคาไม่ได้ตกลงแรงนะครับผม M ตอนนี้จะอยู่ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบห้า หกสิบ อย่างเงี้ยมันจะอยู่ rate สามประมาณสามค่าเนี้ยแล้วก็ แซด เอ็ม รับกันเออ แซด เอ็ม ขายอยู่ที่หกสิบห้านะครับพ่อค้าคนกลางหรือเอ่อคนนอกก็จะขายอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบห้า หกห้าแปด อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับซึ่งก็อาจจะมีบางเจ้าที่ขายห้าสิบบ้างก็อาจจะไม่ได้เยอะมากซึ่งผมมองว่าตอนนี้จริงๆ M มันก็ไม่ได้ดูราคาแบบ มันก็ไม่ได้ถูกเกินไปมันอยู่ในเกณฑ์ที่แบบโอเคใช้ได้นะครับผมต่อมาครับผมในเรื่องของบัตรดันกันบ้างตอนนี้นะครับผมไปดูบัตรดันกันนะครับบัตรดันเนี่ยราคาแบบน่ารักนะครับราคาบัตรดันน่ารักมากนะครับผมมองว่าใครที่เอ่อมีตัวของ <coughs> M ไว้หน่อยถ้าใครที่มี M นะครับผมแนะนำให้ดึงในเรื่องของบัตรดันไว้หน่อยจะดีมากนะครับอย่างตัวของฮาริมผมเพิ่งทำคลิปไปเมื่อเช้านี้นะครับฮาริมเนี่ยผมได้บัตรดันมาราคา สามเค ทุกคนครับเราเปิดสี่จอครับลงฮาริมครับยังไงก็คุ้มแต่ว่ากำไรมันอาจจะน้อยหน่อยครับบัตรมันค่อนข้างถูกมากผมเลยรู้สึกว่าเอ้ยจริงๆตอนนี้ถ้าใครที่มีงบประมาณไม่เยอะมากเนี่ยผมว่าลงฮาริมก็ได้นะครับลงฮาริมลงชิลด้วยแต่ว่าบอสเอ่อ monster อาจจะถึกหน่อยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับซึ่งส่วนตัวผมเชียร์นะสมมติว่าเราทำของเสร็จปั๊บเนี่ยการลงดันตอนนี้เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์มากๆเพราะว่าการลงดันกันแตกแพงใบบวกแพงของขยะต่างๆขายได้อย่างเงี้ยมันทำให้แบบเฮ้ยการลงดันตอนนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับก็เรื่องของเอ่อพวกดันดันต่างๆเนี่ยพวกบัตรดันต่างๆเนี่ยราคามันเริ่มจะดีดตัวขึ้นมานิดนึงแล้วนะแต่ก่อนเนี่ยบัตรฮาเลมจะอยู่ประมาณ เจ็ด แปด เค เลยนะซึ่งถือว่าแพงมากแต่ตอนนี้บัตรฮาเลมจะอยู่ที่ประมาณแถวๆ สี่เค เงี้ยผมว่าซื้อมาลงดันไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับผมว่าตัวฮาเลมก็ไม่ได้แย่นะมันซื้อมาเกือบพันใบครับผมก็ตอนนี้บัตรแรมราคามันก็ปกติของมันบัตรแรมราคาปกตินะครับผมแล้วก็ตัวของ บัตร sub เนี่ยราคาก็น่ารักนะครับบัตร sub ราคาน่ารักมากแต่ก่อนเนี่ยบัตร sub ราคาประมาณ สิบหก เค นะตอนนี้บัตร sub ราคาแบบค่อนข้างถูกทีนี้เราก็มาจับต้องได้ว่าบัตรอะไรราคาถูกนะเราจะซื้อมาลงหรือเปล่าเงี้ยเป็นต้นอย่างบัตรจีนตอนนี้ก็มีราคาที่แพงขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้บัตรราคาต่างๆมันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับไม่ได้แพงจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ถูกจนเกินไปทีเนี้ยถ้าเราทำของนู่นนั่นเสร็จเสร็จปั๊บเนี่ยเรามีการซื้อบัตรลงดันเสร็จปั๊บเนี่ยสิ่งที่จะได้จากการลงดันตอนนี้ที่แบบมีมูลค่ามากๆก็คือในเรื่องของการแตกครับเพื่อนๆการแตกตอนนี้นะครับผมราคาโดยค่าประมาณแล้วกันนะ สี่ร้อย เค จนถึง สี่ร้อยห้าสิบ เค มีคนซื้อนะเนี่ยเห็นไหมมีคนขายแค่ไม่กี่อันเองครับนี่มาติดเพดานอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ เค เห็นปะเนี่ยมันจะมาติดเพดานอยู่แถวๆนี้นะครับทำให้ในเรื่องของถ้าเราลงดันปั๊บเราได้กันแตกมาใบหนึ่งอ่ะตกเฉลี่ยนะเกือบยี่สิบบาทถือว่าแพงมากนะครับผมสำหรับกันแตกเนาะแล้วก็ไปบวกตอนนี้อืม แล้วก็ไปบวกตอนนี้นะครับผม สิบแปด เค ถ้าตีเป็นเงินนอกตอนนี้เงินนอกก็จะรับกันอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า หรือไม่ก็ใบละหนึ่งบาทเลยซึ่งถือว่าเป็นใบที่แพงมากๆนะครับผมตอนนี้ลงดันเนี่ยผมว่าค่อนข้างตอบโจทย์นะครับผมแล้วก็มันจะมีอันนึงที่เอ่อราคาแพงมากก็คือเหรียญแก๊งตอนนี้เหรียญแก๊งเนี่ยราคาแพงมากครับเพราะว่าเหรียญแก๊งเนี่ยเหมือนกับคนเอาไปลงวอลกันเหรียญแก๊งก็จะมีราคาที่แพงขึ้นไปอีกเวลาที่เราลงดงลงดันต่างๆเนี่ยเราจะได้ขยะพวกนี้มาแล้วก็เอามาขายนะครับผมแล้วก็จะมีในเรื่องของพวกมานานะครับผมอ่าพวกมานาพวกมานาก็คือขวดมานาแบบนี้ขวดมานาเนี่ยแปดร้อยกว่าบาทนะครับเออแปดร้อยกว่าเซนนะแปดร้อยเก้าร้อยเนี่ยมีคนซื้อตลอดนะครับแล้วก็พวกยานะครับผมอาจจะให้ดูนะครับอืม นี่พวกยาครับเห็นไหมยาก็มีมูลค่ามูลค่าครับเอาง่ายๆครับถ้าพูดกันตรงๆครับขยะดันครับทุกคนอ่ะสมมติผมลองขายดูแล้วกันนะอันนี้ สิบแปดจุดห้า ใช่ป่ะเออ สิบแปดจุดห้า โอเค อันนี้ สิบแปดจุดห้า นะครับ สิบแปดจุดห้า โอเคแล้วก็อันนี้ที่ประมาณ สี่ร้อย เค อันนี้ สี่ร้อย เค อ่าฮะ แล้วก็เอ่อตัวของ อันนี้นะครับผมยาอยู่ที่ประมาณแปดร้อยนะยาแปดร้อยนะผมอ่ะยาแปดร้อยนะครับอ่ะแปดร้อยนะครับแล้วก็ตัวของยาแดงยาแดงเนี่ยคนขายประมาณร้อยหนึ่งเนาะร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยอืมอ่ะสมมติสมมติเหรียญแก๊ง สองพันห้าร้อย เหรียญแก๊ง สองพันห้าร้อย นี่คือขยะลงดันนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราทายไปทีละอย่างแล้วกันเนาะแล้วก็อ่ะหัวใจหัวใจตอนนี้ก็อยู่ประมาณหกร้อย เจ็ดร้อยนะผมอ่ะผมให้เจ็ดร้อยห้าสิบอ่ะอันนี้หัวใจนะผมหัวใจนะครับผมอันนี้คือของที่ได้จากการลงดันทั้งหมดเลยนะเพื่อนๆนะแล้วก็อ่าตัวตัวยาด้วยครับผมนี่ยานี้ผมขอเก็บไว้แล้วกันเนาะอืม แล้วก็บัตรจีนนะครับบัตรจีนเนี่ยประมาณยี่สิบ ยี่สิบสอง เค แต่บัตรจีนผมว่า บัตรจีนขายไปก็ดีเหมือนกันนะอืมบัตรจีนนะครับผมบัตรจีนแล้วก็ อ่าของต่างๆครับอ่ะเดี๋ยวเราลองปล่อยขายดูนะอ่ะประมาณนี้อันนี้คือสิ่งที่ผมลงดันได้นะผมอ่ะก็ประมาณวันสองวันเนี่ยผมก็ลงดันได้ประมาณนี้แล้วครับซึ่งถือต้องต้องบอกก่อนว่าการลงดันเนี่ยผมมองว่ายังไงก็ไม่เคยการลงดันตอนนี้ไม่ขาดทุนแต่ว่ามันจะมีกำไรน้อยหรือกำไรมากแค่นั้นเองตอนนี้จริงๆการลงจีนเองอ่ะถ้าไม่ได้ไปบวกเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเจ็บอยู่เอาง่ายคือกำไรมันไม่เยอะทุกคนก็เลยหันไปทางโรงแรมลงฮาเลมลงตัวของโรซารี่มากกว่าเพราะว่าบัตรนั้นมันถูกนะครับแล้วก็ ตัวของการลงทุนเนี่ยมันต่ำนะครับผมพอการลงทุนต่ำเสร็จปั๊บกำไรเราก็จะสูงขึ้นประมาณนั้นนั่นเองแต่ว่าบัตรจีนก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะเพื่อนๆบัตรจีนก็ยังเป็นที่นิยมอยู่เพราะว่ามันลงดันง่ายนะครับผมแล้วก็ของมันก็ได้เยอะนะครับบัตรจีนก็ยังเป็นที่นิยมอยู่แต่ส่วนตัวผมอ่ะผมชอบไปทางฮาเลมนะครับชอบไปทำแรมชอบไปทางเอ่อโรซารี่มากกว่าเพราะว่าบัตรดันมันถูกนะครับแล้วก็ถ้าเราได้ไปบวกมาหนึ่งทีอ่ะก็คือกำไรมันเยอะมากนะครับผมประมาณนั้นละกันเนาะอันเนี้ยเท่าเท่าที่ผมลงดันมาเนี่ยประมาณวันหนึ่งอ่ะผมจะได้ประมาณนี้เห็นปะขายออกแล้วเห็นไหมเหรียญแก๊งขายออกแล้วเรียบร้อยครับอืมเนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวครับเราจะสามารถสร้าง เอ็ม ได้เยอะมากแต่ว่าทุกการทุกการแบบก่อนที่เราจะได้มาแบบนี้เราก็ต้องลงทุนก่อนในการซื้อคงซื้อของเนาะอ่ะถ้าเราลงดันเนี่ยเราจะได้ของประมาณนี้ครับทีเนี้ยต่อมาครับผมพวกของขอบฟ้าขอบเขียวขอบขาวหรือของต่างๆสามารถที่จะเอามาย่อยได้เหมือนกันนะครับเราจะแปรรูปทุกคนเขาเรียกว่าการแปรรูปสินค้านะครับผมสำหรับคนที่เล่นเกมนี้นะครับก็ของขอบฟ้าขอบเขียวเนี่ยจริงๆล่ะเราสามารถโยนให้ เอ็น พี ซี ได้เลยแต่ถ้าโยนให้ เอ็น พี ซี เนี่ยแน่นอนครับผมว่ามันก็ไม่ค่อยได้กำไรเอาพูดง่ายคือมันได้รอบมันได้ความเร็วก็จริงแต่ว่าเราเอามาแปรรูปมันจะกำไรเยอะกว่าตัวอย่างเช่น ตอนนี้สิ่งที่เอ่อราคาตลาด ตอนนี้สิ่งที่ราคาตลาดขาดแคลนมากๆก็คือพวกหนังพวกสายฟ้าเนี่ยจะขาดแคลนมากอย่างอ่าตัวของสายฟ้าเทาเนี่ยสายฟ้าเทาเนี่ยจะพูดง่ายๆคือเป็นสายฟ้าที่ย่อยจากขอบของขอบขอบขาวของไม่มีขอบเนี่ยแล้วก็จะได้มาซึ่งไอ้ของไม่มีขอบเนี่ยจะขายได้ประมาณเอ่อห้าสิบเซนนะแต่ว่าถ้าเรามาแปรรูปตรงเนี้ยนะครับเราจะได้เป็นตัวของเอ่อได้มาห้าร้อยจากห้าสิบเราขึ้นมาสิบเท่าเลยนะซึ่งถือว่าเยอะมากนะครับผมแต่ถามว่าพอคนทำเยอะแน่นอนครับกลไกการตลาดเป็นเป็นเรื่องของสงครามราคาเนาะดังนั้นอาจจะมีการตัดราคงราคากันบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับเพื่อนๆบอกก่อนเลยนะแต่ว่าถ้าเราไม่รีบก็ไม่ต้องตัดนะครับผมเห็นไหมสินค้าต่างๆพวกหนังกับสายฟ้าตอนนี้เป็นขาขึ้นแล้วราคาสินค้าต่างๆเริ่มเป็นขาขึ้นนะครับเพราะว่าเออเหมือนกับคนรู้สึกว่าเอ้ยย่อยมาแบบก็ไม่ค่อยคุ้มอ่ะไม่รู้จะย่อยไปทำไมย่อยไม่คุ้มเลยอย่างเงี้ยมันมีช่วงหนึ่งที่คนย่อยไม่คุ้มคนก็โยนให้ เอ็น พี ซี ยาวๆครับพอโยนให้ เอ็น พี ซี ยาวๆปั๊บของมันก็เกิดการการขาดตลาดพอของเกิดการขาดตลาดครับของก็ราคาดีขึ้นมาทำให้การย่อยของขอบฟ้าขอบเขียวต่างๆตอนนี้มีมูลค่ามากขึ้นนะครับเอาพูดง่ายๆคือย่อยเถอะนะครับถ้าเราได้ของมาก็ย่อยเลยนะผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะอ่ะหนังกับสายฟ้าก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่าเห็นไหม ตอนนี้สายฟ้าที่มาแรงมากๆก็คือตัวของพิงค์พิงค์กับแรตอนนี้ราคาแพงมากพิงค์กับแรตอนนี้ประมาณสิบห้าไป ยี่สิบ เค เลยซึ่งถือว่าแพงมากๆจริงนะพิงค์กับแรแพงมากๆนะครับผมตอนนี้นะฮะอ่ะประมาณนี้ละกันเนาะแล้วก็ต่อมาครับผมก็คือตัวของหนังเมื่อกี้สายฟ้า หนังตอนนี้คือราคาแบบ ก้าวกระโดดบ้ามากบ้าบอแบบบ้าบอมากๆครับตอนนี้หนังราคาเริ่มขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าความต้องการตลาดมันมีสูงพอความต้องการตลาดมันมีสูงปั๊บทำให้สินค้าต่างๆเริ่มดีดตัวขึ้นมาในราคาที่สมเหตุสมผลของมันนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะเออเห็นไหมเนี่ยตัวเนี้ยพวกหนังแล้วก็พวกพิงค์อ่ะเริ่มเริ่มกลับมาค่อนข้างดีแล้วแล้วก็ในเรื่องของการย่อยนะครับแคทไฮ ได้รับความนิยมสูงมากนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรื่องการ cast high เราจะพูดกันอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะอันนี้คือเวลาลงลงดันเนาะเราก็จะได้ของขอบฟ้าขอบเขียวขยะอะไรต่างๆเนี่ยมาขาย ถ้าอะไรใครใครที่แบบมีความขยันหน่อยใครที่แบบอดทนในการย่อยหน่อยก็ย่อยปั๊บแล้วก็เอามาวางขายแบบนี้ก็ได้ครับแต่แนะนำนะผมให้วางขายเองถ้าไปให้คนรับร้อนเนี่ยก็แน่นอนราคามันอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่เราอาจจะมีสักตัวนึงนะผมที่เราเอามาวางขายแบบวางขายทั้งวันไปเลยอย่างเงี้ยซื้อแบบอ่าพรีเมียมหนึ่งวันนะครับพรีเมียมก็คือร้านค้าเนาะอ่าพรีเมียมอ่าตัวของ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซื้อไว้หนึ่งวันนะครับแล้วก็มาวางขายพอวางขายเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะได้ในเรื่องของกำไรมาค่อนข้างเต็มเม็ดเต็มเต็มหน่วยนั่นเองครับซึ่งมันมีคนดึงอยู่แล้วนะครับมันมีคนดึงตลอดอยู่แล้วเนาะประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ต่อมานะครับผมใบบวกนะครับหลายคนก็แบบพี่พี่ ผมอยากแปรรูปใบบวกอะผมไม่อยากขายใบบวกปกติผมอาจจะได้แบบ legend ก็ได้นะผมอาจจะได้ untouch ก็ได้นะผมอาจจะได้วิญญาณที่ราคาแพงๆก็ได้นะครับพี่อย่างเงี้ยเราสามารถที่จะเอาไปบวกที่เราลงดันตรงเนี้ยมาเป็นการตีบวกแล้วก็เป็นการย่อย skill ได้นะผมอ่าเป็นการย่อย skill ครับซึ่ง ตัวของ <coughs> การย่อย skill ครับการย่อย skill เนี่ยมันจะได้เป็นพวกวิญญาณมาซึ่งเราจะต้องใช้ skill นะครับแล้วก็ใบบวกนะครับแล้วก็เงินนิดๆหน่อยๆในการตีบวกนะครับผมก็ ดูจากตัวของเห็นไหมสังเกตไหมครับว่าตัวของวิญญาณเนี่ยราคามันก็แบบน่ารักนะครับราคาน่ารักตะมุตะมินะครับผมอ่าประมาณนี้แต่ว่ามันจะไปดูที่ไคลแม็กที่วิญญาณที่แพงมากๆครับวิญญาณที่ราคาโดดขึ้นมาแล้วก็แพงมากๆจริงๆก็จะเป็นวิญญาณตัวของอ่าพวกเกี่ยวกับเฮ้ยผมขายออกแล้วทุกคนใบบวกกับใบบวกกับการแตกผมขายออกแล้วฮะเป็นไงฮะวันวันหนึ่งเราสามารถสร้างเงินได้เฉลี่ยนะวันละห้าร้อยได้แบบสบายมากสำหรับในเรื่องของการลงดันนะผมแบบ easy จัดนะครับผมเนี่ยผมลงมาวันหนึ่งเนี่ยผมได้มาประมาณเกือบจะจะจะห้าร้อยบาทแล้วนะอันนี้ถ้าตีเป็นเงินจริงๆนะผมก็เกือบจะห้าร้อยแล้วนะครับผมอ่ะก็เห็นไหมตัวของวิญญาณบางวิญญาณก็จะมีราคาที่แพงบางวิญญาณนั้นก็จะมีราคาที่ถูกครับมันขึ้นอยู่กับความหายากแล้วก็ความหาหาง่ายสมมติว่าคุณได้ย่อยปั๊บคุณได้ power power เนี่ยราคาก็แพงขึ้นไปอีกจริงป่ะพอราคาแพงขึ้นไปอีกเสร็จปั๊บเนี่ยอย่างพวกตัวของ untouch อย่างเงี้ยแพงขึ้น special แพงขึ้นแล้วก็ตัวของ legend เนี่ยก็แพงมากๆครับการย่อย skill เนี่ยเป็นการลงทุนอีกการลงทุนหนึ่งที่เอาง่ายๆคือมันต้องอาศัยดวงสมมติว่าเราได้ใบบวกมาปั๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าเราไม่อยากขายเพราะว่าการขายใบบวกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะฟรีคือคุณจะได้เอ่อ M แค่นี้เลยคุณจะได้เงินแค่นี้แต่ว่าผมอยากท้าทายอยาก challenge อยากจะได้เงินที่เยอะขึ้นคุณก็ลองเอาใบบวกที่คุณลงดันได้เนี่ยไปบวกในเรื่องของไปบวก skill แล้วย่อยดูมันมีสองอย่างครับไม่ขาดทุนก็กำไรประมาณนี้เลยนะครับประมาณนั้นเป็นต้นเนาะอ่ะอันนี้คือภาพรวมของการลงดันนะครับอันนี้คือวัฏจักรการลงดันนะเราจะค่อยๆอธิบายไปแล้วก็ต่อมาครับในเรื่องของใบบวกอกันบ้างครับอืม ตอนนี้นะครับใบบวกอราคาค่อนข้างดีมากนะครับผมก็เนื่องจากว่ามันไม่มีคนตัดราคาเยอะและทำให้สินค้าต่างๆเนี่ยราคาก็เริ่มกลับมาในโมเมนตัมที่เริ่มสมเหตุสมผลมากขึ้นนะครับผมก็เรียกเรียกกันง่ายๆก็คือตัวของสินค้าตอนนี้ก็คือแบบการแข่งขันในเรื่องของราคามันไม่ได้แรงมากเพราะว่าบางคนขายไปไม่เอากำไรเลยก็มีบางคนขายเข้าเนื้อก็มีเหมือนกันทีเนี้ยคนที่ขายของแล้วแบบนิ่งจริงๆอ่ะคือคนที่เขาเรียกว่าจะอยู่รอดเนาะดังนั้นเนี่ยตอนนี้สินค้าต่างๆเนี่ยก็เลยอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าเป็น เป็นสินค้าที่ราคาค่อนข้างนิ่งมาก เออราคานิ่งมากๆครับผมก็ใครที่จะมาทำในเรื่องของใบบวกอเนี่ยก็ทำได้นะผมเพราะว่าตอนนี้สินค้าต่างๆเนี่ยราคานิ่งขึ้นเยอะนะครับราคานิ่งราคาไม่ค่อยแบบลงแรงมากราคาแบบโอเคน่ารักอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผมประมาณนี้นะฮะอืม ประมาณนี้เลยครับอ่ะราคาใบบวกอต่างๆตอนนี้ก็ราคาแบบอยู่ในกราฟที่ค่อนข้างดีมากแล้วนั่นเองนะครับผมอ่ะก็เวลาที่เราย่อยย่อย skill เสร็จปั๊บย่อยของขอบฟ้าขอบเขียวเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็จะเอาสินค้าพวกนี้มาทำเป็นใบบวกพอทำเป็นเป็นใบบวกเสร็จก็เอามาขายต่อมันจะเป็นวัฏจักรแบบนี้ไปเรื่อยๆเราค่อยๆค่อยๆ flow ไปเรื่อยๆครับเห็นไหมการลงทุนแค่ครั้งเดียวเพื่อนๆการลงทุนในเรื่องของการทำเซตแค่ครั้งเดียวการลงทุนในเรื่องของการลงทุน skill แค่ครั้งเดียวเนี่ยแล้วเราสามารถกินต่อยาวๆได้เรื่อยๆเห็นปะอันนี้คือวัฏจักรในเรื่องของการลงดันนะครับผมอันนี้คือเรื่องการขายคงขายของในเรื่องการลงดันน่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาครับอาชีพอาชีพหนึ่งที่คนนิยมทำมากๆก็คือเรื่องการขุดนะครับแล้วก็การตกปลาครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพที่อาศัยดวงผมอาจจะไม่ได้ลง detail เยอะมากแต่ว่าการขุดกับตกปลาตอนนี้จริงๆต้องบอกก่อนว่าอย่างวันเนี่ยทดลองการตกปลาเบ็ดอลูเนี่ยหนึ่งร้อยอันนะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยครับคืนทุนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็กำไรตอนนี้นะกำไรน่าจะประมาณหลักร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเน้นนะสมมติผมลงทุนไป สิบ เอ็ม ผมได้มา ยี่สิบ เอ็ม อย่างเงี้ยเป็นต้นครับกำไรมันเยอะแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับดวงนั่นเองครับว่าเราจะตกได้ของดีไหมขุดได้ของดีอ่ะเปล่าถ้าขุดได้ของไม่ดีก็ซวยนั่นเองนะครับผมจริงๆการหาเงินเกมเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้แบบเอ่อมี อะไรมากมายแต่ทีเนี้ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการรับร้อนครับเป็นอาชีพที่เรียกได้ว่าต้องใช้ศาสตร์WAN KUNG เพิ่งมาเข้าศาสตร์นี้นะครับผมก็อาชีพรับร้อนคืออาชีพอะไรอาชีพรับร้อนคืออาชีพที่แบบอารมณ์ประมาณว่าเป็นการแบบ ดึงของร้อนอะสมมติว่าสินค้า A ในท้องตลาดเนี่ย สิบห้า เอ็ม แต่ว่าพอผมรับร้อนผมอาจจะให้เขาประมาณ สิบ เอ็ม อย่างเงี้ยผมมากินส่วนต่างกำไรเนี่ยคือ ห้า เอ็ม ประมาณนี้เป็นต้นแต่การรับร้อนจะไม่เหมาะกับผู้เล่นที่เป็น beginner หรือไม่มีประสบการณ์ครับเพราะว่าการรับร้อนเป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆนะครับเพราะว่าสินค้าตลาดของเกมเนี่ยมันมีความผันผวนสูงมากราคาขึ้นราคาลงแบบน่ากลัวมากแต่ส่วนมากจะลงมากกว่าดังนั้นในการรับร้อนนะครับเป็นสิ่งที่ผมมองว่าต้องเก่งจริงๆถึงจะทำได้เพราะว่าคนขาดทุนจากการรับร้อนก็เยอะคนได้กำไรจากการรับร้อนร้อนก็น้อยนะครับ <laughs> ก็เยอะเหมือนกันนะฮะเอาง่ายคือการรับร้อนเนี่ยจะไม่ค่อยเหมาะกับผู้เล่นเริ่มต้นสักเท่าไหร่ทำไมผมถึงเชียร์ให้ผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ยลงทุนในการลงดันไปเลยเพราะว่าการลงทุนในการลงดันครับไม่มีความเสี่ยงครับความเสี่ยงคือศูนย์นะครับคุณจะได้มีสองอย่างกำไรน้อยหรือกำไรมากเท่านั้นเองจริงๆต้องบอกก่อนว่าการหาเงินในเกมนี้มีเยอะมากครับไม่ว่าจะเป็นการหมุนสล็อตนะครับสล็อตที่ไม่เป็น slot machine จริงการตีบวก skill ขายการตีบวก skill ย่อยนะครับรวมถึงในเรื่องของการทำอะไรต่างๆเนี่ยมันมีความหลากหลายมากๆในการหาตังค์ของเกมนี้แต่ว่าวันแนะนำอย่างหนึ่งนะครับว่าควรลงทุนกับในเรื่องของการลงดันให้สำคัญเพราะการลงดันไม่เคยทรยศใครครับการลงดันจะเหนื่อยมากครับแต่ว่าถ้าเรามีเซตถ้าเรามีเซตเนี่ยเราจะสามารถที่จะ ประหยัดเวลาได้ประหยัดในเรื่องของสุขภาพเราได้เยอะ การที่เรามีเซตเซตหนึ่งอ่ะมันทำให้เราลงดันได้ง่ายมาก ซึ่งเซตที่ผมเชียร์เนี่ยคือเซต Monkey King หรือเซตลิงนั่นเองครับ เซตลิงเป็นเซตที่ผมมองว่ามันใส่ไปกระทั่งแบบ end game ได้ครับ จริงเซตลิงเป็นเซตหนึ่งที่ผมมองว่าเก่งมากๆใช้ระยะยาวได้เลยนะผมใครที่แบบเออกำลังหาในเรื่องของเซตที่แบบเอ้ยพี่พี่ผมแบบอยากได้เซตดีๆสักเซตหนึ่งหรืออยากได้เซตแบบ end game ฟาร์มยาวๆเนี่ยผมเชียร์เซตลิงครับตอนนี้ราคาน่ารักมากเซตลิงเดิมๆหกพันอย่างเงี้ยโอ้โหแบบน่ารักจัดบวกเจ็ดครบก็ประมาณ แปดพัน เจ็ดพันห้าร้อยอย่างเงี้ยโอ้โหแบบราคาน่ารักมากผมเชียร์เลยจริงๆว่าใครที่เอ่อ กำลังจะมาลงทุนเกมนี้หรือจะมาหาเงินจากเกมนี้เน้นนะครับการมาหาเงินเลยเนี่ยผมว่าลงทุนกับมันสักประมาณแถวๆแบบหมื่นต้นๆหมื่นสามหมื่นสี่เงี้ยคุณสามารถที่จะกินผลเรื่อยๆแล้วครับเพราะว่าอย่างน้อยครับสมมติว่าคุณเบื่อเกมนี้แล้วหรือคุณไม่อยากเล่นเกมนี้แล้วคุณก็แค่ขายของตรงนั้นทิ้งไปมันสามารถเปลี่ยนถ่ายของตรงนี้เป็นเงินได้อาจจะได้กำไรบ้างอาจจะขาดทุนบ้างหรืออาจจะเท่าทุนก็ถือว่าเป็นการลงทุนที่ไม่ได้เจ็บเยอะมากแต่ว่าการลงทุนทุกการลงทุนนั้นมีความเสี่ยงเสมอดังนั้นเนี่ยผมอยากให้ศึกษาตรงนี้ดีๆนะครับผมอันนี้เป็นเพียงแค่คลิปแนะนำเฉยๆเนื่องจากว่าน้องๆทักมาเยอะมากพี่ครับผมอยากจะหาเงินพี่ครับผมต้องทำยังไงบ้าง การลงทุนในการการลงดันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วอย่างวันก็ลงนะวันเปิดสี่จอลงดันเลยจริงวันเปิดสี่จอลงดันแล้วก็ลงดันเสร็จเอาของขอบฟ้าขอบเขียวมาย่อยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับผมอ่ะ ของย่อยของวันประมาณนี้ครับเดี๋ยวให้ดูนะ อืม ของย่อยของวันประมาณนี้อันนี้บัตรจีนแป๊บหนึ่งนะครับ บัตรจีนอ่ะของย่อยของวันสมมติอันนี้ สิบห้าเค ใช่ป่ะ สิบห้าเค ดูนะครับเรามาขายกันนะครับผมอ่ะว่าราคามันจะได้เท่าไหร่ยังไงบ้างนะผมอืมอันนี้เราขายร้อนเขาเรียกว่าหลักหลักการการขายร้อนก็คือรีบขายให้ออกนะครับผมอ่ะไอไอขยะพวกนี้เราสามารถเอาไปแลกชิโนบิได้แต่ว่าผมน่าจะยังไม่แลกนะผมจริงอ่ะประมาณนี้แล้วก็อันนี้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ใช่ป่ะ อันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย เห็นป่ะอันนี้ สองพัน เห็นไหมอืมอันนี้ สองพันห้าร้อย เห็นไหมแล้วก็อันนี้ สองพัน จึ๊บอันนี้ สิบห้า จึ๊บเห็นไหมแล้วก็อันนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน เมื่อกี้ ห้าพันห้าร้อย เนาะ ห้าพันห้าร้อย อันนี้ แล้วก็อันนี้อันนี้ไม่ขายครับราคาไม่มีครับผมอืมราคาไม่มีราคาตามุตามิอืมประมาณนี้ครับนี่คือการลงทุนของเราสมมติว่าผมขายไปปั๊บเนี่ยอันนี้ก็จะได้เอ่อหกแสนเออหนึ่งหนึ่งแสนกว่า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 เห็นไหมแป๊บเดียวเนี่ยมันจะได้เป็น M แล้วครับดังนั้นในการหาเงินของเกมเนี่ยมันมีอะไรไม่ยุ่งยากเลยเพื่อนๆเพียงแค่คุณลงดันขยันลงดันต่างๆเนี่ยแป๊บเดียวคุณจะได้เห็นเงินแล้วแต่ว่าการที่คุณจะผมแนะนำให้ลงทุนนะอ่ะบัตรจีนผมออกแล้วเรียบร้อยนะผมผมว่า ผมไม่ค่อยชอบลงจีนสักเท่าไหร่ครับช่วงนี้เพราะว่าโรงแรมดีกว่านะครับผมอ่าประมาณนี้โรงแรมมันได้แบบเงินเยอะมันได้อะไรมากกว่าผมก็เลยชอบโรงแรมลงฮาเลมอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็จะเรียกไงดีคือตอนนี้คนเล่นใหม่เยอะมากนะครับผมเชียร์ให้ซื้อ skill ที่แบบเป็นสายไม่ต้องพิเศษก็ได้อาจจะเป็นสายแบบเอ่อจูโดสายฮับจูโดนะครับผมมามาเล่นมามาเล่นในเรื่องของการลงดันนะครับผมนินจาอย่างเงี้ยมาลงดันนะครับลงทุนกับมันช่วงก้อนแรกนะครับแล้วก็ค่อยๆถอนทุนคืนไปเรื่อยๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม see you next time นะจ๊ะแจ๊ะๆนะครับทุกคนอืม